สำหรับข้อนี้เป็นเรื่องของการจัดทำงบกระทบยอดเงินฝากธนาคารนะครับเขาบอกว่ารายการใดเป็นรายการที่ต้องปรับปรุงในฝั่งของกิจการ ขอเน้นนะครับ โจทย์เนี่ยเขาต้องการถามว่าปรับปรุงที่ฝั่งกิจการเนี่ย รายการอะไรที่ปรับปรุงที่ฝั่งกิจการ ดังนั้นให้เรานึกถึงหน้าตาของงบกระทบยอดตามยอดที่ถูกต้องนะฮะ เวลาเราทำเนี่ย เราก็จะแบ่งแยกมันออกมาเป็นสองฝั่งใช่ไหมฮะ ฝั่งนี้ฝั่งกิจการ เป็นตัวเลขหนึ่งนะฮะ แล้วก็ฝั่งธนาคาร เป็นตัวเลขหนึ่ง แล้วเราก็มาดูว่าแต่ละรายการนั้นเนี่ย ถ้าเกิดมันถูกปรับที่ฝั่งกิจการก็เป็นคำตอบของข้อนี้เลยนะครับ ตัวแรกเช็คค้างจ่าย เช็คค้างจ่ายเป็นเช็คที่การลงบันทึกบัญชีแล้ว แต่ผู้รับเช็คยังไม่ได้ไปขึ้นเงินที่ธนาคาร ดังนั้นธนาคารยังไม่ได้บันทึก เมื่อธนาคารยังไม่ได้บันทึกก็ต้องไปปรับปรุงที่ฝั่ง ธนาคาร ดังนั้นข้อนี้ผิด เพราะว่าโจทย์ก็ถามว่าปรับปรุงที่ฝั่งกิจการ ต่อไปเงินฝากระหว่างทางก็คือ เงินที่กิจการเอาไปฝากที่ธนาคารและกิจการบันทึกแล้วว่ากิจการเพิ่มยอดเงินฝากที่ฝั่งกิจการแล้ว แต่ธนาคารยังไม่เพิ่มยอดให้เนื่องจากเราอาจไปฝากในช่วงบ่ายของตอนสิ้นเดือนในเดือนนั้น ธนาคารก็จะไปเพิ่มยอดให้ในเดือนถัดไป ดังนั้นกิจการบันทึกแล้วธนาคารยังไม่ได้บันทึกก็ต้องไปปรับที่ธนาคาร ตัวนี้ก็ไปปรับที่ธนาคาร ดังนั้นก็ไม่ใช่คำตอบ ต่อไปเช็คคืน เช็คคืนก็คือเช็คที่กิจการเนี่ย เอาไปฝากเข้าธนาคาร และธนาคารก็ตรวจสอบแล้วว่าพบว่าไม่มีเงินในเช็ค ธนาคารก็เลยลดยอดเงินฝากกิจการลง ธนาคารลดยอดเงินฝากลงแล้วในฝั่งธนาคาร แต่กิจการยังไม่ได้ลดยอด ก็คือรอให้ธนาคารแจ้งมาถึงจะลดยอด ดังนั้น ธนาคารทำถูกแล้วเพราะลดยอดลงเพราะว่าไม่มีเงินตามเช็ค แต่กิจการยังไม่ลดยอด ดังนั้นเช็คคืนจึงจะต้องมาปรับที่กิจการ ดังนั้นข้อนี้ ปรับที่กิจการถูกต้อง ส่วนงองูธนาคารเพิ่มยอดให้ผิดบัญชีก็คือธนาคารอาจจะเอาเช็คของคนอื่นมาเพิ่มยอดให้กับกิจการ ซึ่งเมื่อธนาคารทำผิดธนาคารก็ปรับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับฝั่งกิจการอยู่แล้วนะฮะ ธนาคารไปเพิ่มยอดให้ผิดเอง ดังนั้นเมื่อธนาคารเพิ่มยอดผิดเอง ธนาคารก็ควรจะต้องไปปรับที่ฝั่ง ธนาคารเอง ดังนั้นข้อนี้ก็ปรับที่ฝั่งธนาคาร สรุปแล้วคำตอบที่ถามว่าชื่อบัญชีใดต่อไปนี้จะต้องปรับที่ฝั่งกิจการก็ต้องตอบเลยฮะ ข้อ คอควายครับ เช็คคืนนะครับ